พาผู้ชายมาขึ้นเงิน
นี่ ดูมันบอกว่าพี่ถูกรางวัลด้วยอะมันรู้ได้ยังไงวะ
เออ เออ
เออ
เออนี่ค่ะพาผู้ชายมาขึ้นเงินนะคะ
แปลกไหม เฮ้ยว่าแล้วได้ล้วงข้อมูลของคนนี้ก็ ตายเลย
พาผู้ชายมาขึ้นเงินแล้วก็กลับได้ ได้ตังค์ใส่กระเป๋าแล้วนะคะ นี่กระตังใส่กระเป๋าแล้วก็
น่ารังเกียจ
กลับได้
พาผู้ชายมาขึ้นเงินแต่จะใส่กระเป๋าตังค์ตัวเอง
<laughs> พาผู้ชายมาขึ้นเงินแต่ว่ากระตังอยู่ในกระเป๋าเรา <laughs> แล้วเราจะพามาเดินดูว่าใครมาสร้างเอาไว้ตรงนี้ นี่หลักฐานนะคะ มีผู้สร้าง ประทับตาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผู้สร้างถนนใหม่ นี่ค่ะ ประทับตาไว้เรียบร้อย โอ้ยเนาะประทับตาซะใหญ่โตมโหฬารเลยอะ